ตอนนี้ก็น้อง นุกนิก นะครับมาซ้อมที่จะสอบใบขับขี่วันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าผ่านหรือเปล่านะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเรียนนะครับก็มาเรียนให้มันขับเป็นก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปคิดเยอะนะครับ ขับเป็นส่วนสำคัญนะครับใบขับขี่ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผม ถ้าอยากจะเรียนก็โทรเข้ามาที่ 0883350072 นะครับนี่คือด่าน เข้าซอง7เกียร์นะครับ มากกว่านั้นมากกว่านั้นซ้ายมากกว่านั้น มากกว่านั้นอีก โอเคคืนพวงมาลัย ตอนนี้เราย้ำว่าเป็นการซ้อมนะครับยังไม่ได้ทันได้สอบจริงนะครับเอาโผล่หัวออกมาตัดสินตัวเองที่ว่ามันผ่านหรือเปล่าเวลาสอบนี่เขาย้ำไม่ให้เราดูนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ให้ดูเพื่อให้ความเข้าใจนะครับ
ผ่าน ผ่านใช่ไหม
หน้ามัน โอเคกับหลังไหม ผ่านไหม ถ้ากรรมการไม่
หน้าแคบกว่า
ถ้ากรรมการไม่ตัดสินตัวเองจะต้องทำยังไง
ต้องเลี้ยวซ้าย
เอารีบๆแก้ไข นี่นะครับต้องเป็นการคุยให้เข้าใจแบบนี้นะครับ ปรับซ้ายเข้าไปเหมือนที่เราเห็นเมื่อกี้นี่แหละ ขยับไป